พูดถึง เอทีฟ ไฮบริด กันบ้างครับ ซึ่งเขาจะเปิดตัวสิงหาคมนี้ Toyota จะวางเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดที่สามารถรีดแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เหมือนกับที่อยู่ใน Yaris Cross คาดว่า material ต่างๆ อย่างบล็อกเครื่องยนต์ และงานภายในบางจุดที่เราได้เห็นใน Yaris Cross ก็อาจจะได้เห็นใน เอทีฟ ไฮบริด นี้เช่นเดียวกัน และด้วยขุมพลังที่มาแบบนี้ก็เข้าเค้าที่ Toyota จะดันรุ่น จี อาร์ ออกมา ซึ่งถ้าไปดูรุ่นพี่อย่าง Altis หรือ Corolla Cross ที่ทำ จี อาร์ ในค่ายเดียวกันออกมา เป็นไปได้สูงว่า จี อาร์ จะไม่ได้มาแค่ชื่อ แต่จะมีการปรับหน้าตาภายนอกไปอีกแบบ และปรับภายในให้อารมณ์ จี อาร์ มากขึ้น รวมถึงช่วงล่างที่น่าจะโหลดเตี้ยเล็กน้อย เพื่อเพิ่ม downforce รวมถึงใส่โช้คสปริงพิเศษ และเหล็กค้ำยันตัวถังมาให้ด้วย เพราะเขาน่าจะเอาไปแข่งในกาซูเรซซิ่งและงานแข่งอื่นๆที่จัดขึ้นทุกๆปี นอกจาก ativ GR ที่หลายสื่อคาดว่าจะเป็นตัวเต็งแล้ว เขาอาจจะทำรุ่น เอช อี วี มาอีกหนึ่งรุ่นสำหรับใช้งานทั่วไป เพื่อรองรับตลาดคนอยากได้รถ เอช อี วี เครื่อง หนึ่งจุดห้า ไว้ขับชิวๆในเมือง มีหลายคนที่เห็น ativ hev หลุดวิ่งทดสอบบนถนนบ้างแล้ว แต่ว่าติดสติกเกอร์ลายพรางนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถแชร์กันมาได้ครับ